ตัวคนทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมเพชรน้ำเอกบูมเด็กเซียครับ
วันนี้เจอกับสิงห์ดำจอห้าพยัคฆ์
ครับ
เคยเจอมาสองครั้งแล้วนะ
ครับ
เป็นไงคนละครั้งผ่านแพ้คนละครั้ง
ครับ
เราว่าเช้ามาเหยียบตาชั่งเกินไม่เท่าไหร่
เกิน
จุด
ปอนด์กว่า
บอลกว่าวันนี้ชกเท่าไหร่4 หรือ4อะไร
ชก101ครับ
101นะซ้อมอยู่ที่
บูมเด็กเซียนครับ
กี่วันซ้อมมา
3 อาทิตย์กว่า
3 อาทิตย์กว่าวันนี้มากี่คนในค่าย
สองครับ
สองคนนะ
ครับ
เราเป็นมวยสไตล์ไงฝีมือหรือว่ามวย
ฝีมือก็ได้เข่าก็ได้ครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงานวันพลาดอะไร
พลาดแพ้นอกครับ
พลาดไปนกแล้วก่อนนั้นในสองไฟเป็นไงชนะใครมา
ชนะ สิงห์ดำแล้วก็ชนะศิลปะไทยครับ
ล่าสุดพิกัดเท่าไหร่
ล่าสุดพิกัด100 ปอนด์ครับ
วันนี้101นะ
ครับ
ก็เหมือนขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ครับ
เหมือนต้องคุมไหมเนี่ยคุมตะกี่โลได้ 4-5 โลไหม
ใช่ครับ
ประมาณนี้นะ
ครับ
เราเป็นคนจากจังหวัด
โคราชครับ
สิงห์ดำก็มีอะไรประเภทเดินเข่าอะ
ใช่ครับ
ชกรู้มาแล้วว่าเขามีอะไรนะ
มีเข่าครับ
วันนี้ เข่าอย่างเดียว
ครับ
วันนี้เอาอะไรไปสู้เขา
ก็เดี๋ยวแก้เกมบนเวทีครับ
แล้วแต่จังหวะทีมงานสั่ง
ครับ
คนจากจังหวัด
นครราชสีมาครับ
โคราชเอาฝากแฟนคลับไป
ฝาก FC แฟนคลับทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีครับผม เอาละแนะนำตัวทางบ้านหน่อยครับ
สวัสดีครับผมสิงห์ดำช.ห้าพยัคฆ์ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ซ้อมที่ส.5 พยัคฆ์ กี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
คู่ต่อสู้เราเคยเจอเขามาแล้วนี่
ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
สูง170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆว่าเช้ามาเกินเท่าไหร่
49ครับ เกิน.6ครับ
ร่างกายวันนี้เป็นไงบ้าง
เต็มร้อยครับ
เรามวยสไตล์ยังไง
มวยเข่าครับ
คู่ต่อสู้
ฝีมือครับ
ฝีมือนะ เราเคยผัดแพ้ผัดชนะเข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้คิดว่าร่างกายพร้อมปะทะไหม
พร้อมปะทะครับ
ทุกอย่างโอเคอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
น้ำหนักปล่อยๆทีที่
49ครับ
อ่ะฝากไปขับเชียร์เลย
ฝากแฟนคลับเชียร์สิงห์ดำช.ห้าพยัคฆ์ด้วยครับเต็มที่ครับ
โอเคขอโชค